ปูหน่อย ยาวลงไป ต้มแหนม คุยกับตำบักหุ่ง ปากกา
สายบัวกินหอนเพื่อนเนาะ พี่น้องแกงไก่ใส่สายบัวก็แซ่บเด้อ
แกงป่า
แกงบ้านทั้งตัวแกงปลา
มันเป็นตัวไหน แล้ว
พัชนีมาได้กินข้าว
ส้มตำสายบัว
เพิ่งสิกลับมาฮอดบ้าน
ไปรับสายบัว
ยืนยืดขา40-50 ตัวเมื่อยแห้ง หิว
แล้วมื้อหลังสิ ตำสายบัวสู่กินเนี่ย
ตำบ่ ตำถ่านได้เด้อมาหอดจะได้กิน
เนี่ยบัวหลายๆขนาดนี้
พัสดีกินยัง พี่หิว ตำบักหุ่งสายบัวน้องเลย ยืนรีดผ้าเมื่อยหิวข้าวมาก
ต้มขมๆ กระดาษ
ออกกำลังกายมาเช้ามาเพิ่มเลยอ่ะ
<laughs> ออกหลายๆไปกินหลาย
ออกร้อยก็กินน้อย เฮ็ดงานหลาย ก็กินหลาย เมื่อย
อืม
เรื่องหัวมันนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็คือกินได้แล้วล่ะ ใส่พริกแค่ซีมาด้วยจ้ะ
ไปจ้ะ
เผ็ดพริกนี่เผ็ดอีกที หอมเนาะ
กินกลับเนาะ เอาแหนมมาคุยกับตำบักหุ่ง
ขนาดพญาเมืองยังว่า แม่มึงพอทนบ่ไหวแล้วพ่อขอโซโล่ได้จักคำหนึ่ง ได้หลายอะ
มาเด้อมาเด้อ
แม่เบิ่งใส่บัวไปยุ่งแม่สิผัดใส่ไข่ให้พ่อกินอื่น
ยังไปเฮ็ด
แซ่บเด้แม่พันให้จนน่ากิน
ผัดไส้บัวบ่
ใส่บัวผัดไข่แซ่บมันหยังต่อ แบ่งไว้แล้วน้อยๆบ่เคยได้กินเสียใจเด้สิถามหาเด้ วันเสาร์สิไปออกไหมดอกเนาะ
<laughs>
ยำแรงเขากินกัน
แต่มึงไม่ไหน
เดี๋ยวมาก่อนละ จะออกบ่มันยังดอกบ่ให้มันเจ็บตรงเจ็บโต เอาแล้ว
ตำบัว
จำบ่ทันดอกมื้อนี้สิผัดไข่ไข่
อืม ไม่รู้หลายกินไป
แหนมแซ่บ น้ำเอง หมดเลยล่ะ มื้อสุดท้ายแล้ว นี่ได้ที่ไปกินอยู่
เริ่มมาเด้อทุกท่านทุกคน
ขออนุญาตกินน้ำก่อน กินตำบักหุ่งยามใดบ่เคยผิดหวัง
แซ่บบ่
กินอิหยัง